ไม่ได้ไปโทษยี่ห้อมือถือเขานะแต่ว่ามันเป็นโทรศัพท์มือสองดังนั้นเนี่ยมันอาจจะผ่านการใช้งานแบบชนิดที่ว่าบุกบั่นอะไรมาแล้วหรือเปล่าคุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดเก๋มันเป็นยังไงเรื่องมือถือไหม
ค่ะ อืม ค่ะ คือภาพเนี่ยมาจากกล้องเห็นไหมคะโอ้จริงๆอะคลิปมันยาวกว่านี้นิดนึงห้องนอนเนี้ยมันน่ากลัวตรงที่ลูกสาว2คนยังเล็กอยู่เลยยังนอนอยู่แล้วคุณแม่อธิบายแบบนี้ว่าโทรศัพท์วางไว้เฉยๆนะคะไม่มีการชาร์จใดๆ
โอ้ เอาเหรอ
อยู่ดีๆเนี่ยถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปคือมันก็อยู่ของมันปกติแล้วก็มีไฟพุ่งอย่างนี้เลยค่ะ
เฮ้ย คุณผู้ชมครับแล้วเด็ก2คนเนี่ยเป็นเด็ก10ขวบเนี่ยนะฮะกับ4ขวบเขานอนกันอยู่เดี๋ยวโอ้ยนี่ฮะ
ค่ะ ใช่ อืม นี่
มันเป็น iPhone 7 แล้วมันเหมือนกับประกายไฟเหมือนพลุเลยนะฮะเหมือนยิงพลุอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเปิดวงจรปิดขึ้นมาเป็น2จอเหมือนกับไฟมันทะลุมาด้านข้างคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
แต่ต้องย้ำว่านี่มันเป็นมือสอง
ค่ะ
แล้วคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นเดชะบุญคือมันไม่ได้ชาร์จถ้ามันชาร์จเนี่ยยังจะพอจะโทษว่าไฟฟ้าลัดวงจร
ค่ะ วงจร
แต่อยู่ๆมันเกิด spark ขึ้นมาเองฮะแล้วระเบิดขึ้นมาแบบนี้
อืม ค่ะ
แล้วมือเห็นบอกว่า โทรศัพท์มือถือที่ซื้อมาเนี่ยนะครับวันนี้เราไปคุยกับทางด้านของคุณแม่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะคุณจิรดา
คุณแม่เองเนี่ยเล่าให้ฟังว่าลูกนอนกัน2คนคุณจิตรดาเธอเล่าให้ฟังบอกว่าลูก4ขวบเนี่ยตอนแรกเนี่ยตื่นมายังไม่มีใครเอะใจนะฮะว่าโทรศัพท์จะพังแต่ในห้องมันมีกลิ่นเหม็นหลังจากนั้นลูกก็เลยเดินไปที่โทรศัพท์มือถือแล้วเจอว่ามันระเบิดฮะโชคดีคือวางไว้ตรงหัวนอนห่างจากตัวลูกไม่มีการเสียบชาร์จใดๆทั้งสิ้น
อืม อืม ค่ะ
มีเด็ก4ขวบกับ10ขวบนอนกัน2คนไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยอยากจะรู้ฮะ ปกติเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องชาร์จเช่นสายชาร์จมันมีปัญหาไม่ได้มาตรฐานอันนี้ระเบิดขึ้นมาเองเลยฮะวางเฉยๆฟังเสียงคุณแม่ดูหน่อยฮะ
ใช่ อา เปื่อย อืม
เข้ามาปลุก ค่ะพอเราอุ้มน้องเขาเรารู้สึกว่าเหมือนได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้จากตัวน้องคุณพ่อเขาเป็นคนอุ้มเข้ามาพ่อเขาก็เลยเดินออกไปดูข้างนอกแต่มันก็ไม่มีกลิ่นแต่คือด้วยความที่อุ้มน้องมาแล้วเนี่ยที่ได้กลิ่นว่า มันมีกลิ่นไหม้จากหัวเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากในห้องนอนเขานะคะพอเกิดจากในห้องนอนเขาพ่อเขาก็เลยเปิดไฟดูทีนี้ก็เลยเห็นว่าเป็นโทรศัพท์ระเบิดอยู่ ค่ะ
ครับพี่แล้วระหว่างนั้นเนี่ย ตอนโทรศัพท์ระเบิดโทรศัพท์วางอยู่ใกล้น้องไหม
วางอยู่ห่างจากตัวน้อง
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวต้องขอแก้ไขอันนี้จริงเขาไม่ได้ซื้อมือสองแต่เขาใช้มาก่อนแล้วค่อยส่งให้ลูกเป็นครั้งที่เขาเรียกอะไรเป็นคนที่สอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช้มาก่อน ใช่ เป็นคนที่2
รับช่วงต่อ
ค่ะ
แล้วประเด็นคือคุณผู้ชมฮะคุณแม่ขออภัยนะฮะเสียงจะไม่ชัดเลยประเด็นก็คือคุณแม่เนี่ยบอกว่าจริงๆมันมีการเปลี่ยนแบต
ใช่
ซึ่งปกติ iPhone เปลี่ยนแบตไหม ปกติ
ปกติไม่เปลี่ยนนะไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินข่าวว่า iPhone จะต้องเปลี่ยนแบตนะฮะแต่คุณแม่เอาแหละอาจจะเหมือนกับแบตมันเสื่อมอะไรหรือเปล่าปรากฏคุณแม่เปลี่ยนแบตแล้วเกิดเหตุการณ์เดี๋ยวลองดูหลังจากไฟไหม้ขึ้นมาสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะเราได้ไปสอบถามทางร้านที่เขาซ่อมมือถือบอกพี่อันนี้เป็นความรู้แต่ไม่ได้เป็นเจ้าของเครื่องนะฮะต้องบอกก่อนร้านนี้ก็คือคุณฉัตรประพลก็ถามบอกเอาจริงช่วยวิเคราะห์หน่อยอยู่ๆมือถือระเบิดเองแล้วย้ำมีการเปลี่ยนแบต
อา ค่ะ อืม อา อืม
เป็นไปได้ว่าใส่แบตแล้วน็อตอาจจะไขไม่แน่น
อา
แล้วเกิดการลัดวงจรในเครื่อง
ค่ะ
นี่ฮะ
นี่
คือลักษณะที่คุณแม่เนี่ยเขาแกะออกมาเนี่ยนะฮะเพราะเขาเอาให้ลูกใช้ต่อ เห็นบอกว่ามันเป็นไปได้คืออ๋อก็ถอดได้ด้วยเหรอ
มันถอดได้มันอาจจะถอดได้แล้วมันอาจเสื่อมพอเสื่อมเราอยากใช้ต่อคงมันคงมีแบตอาจจะไม่ใช่ยี่ห้อของมันอ่ะ
นี่ฮะ นี่อันนี้เขาลองสาธิตให้ดูเพราะฉะนั้นถ้าใส่น็อตไม่ดีมันก็อาจจะมีโอกาสระเบิดลองฟังเสียงเจ้าของร้านมือถือวิเคราะห์หน่อยฮะ
นี่ ใช่ อืม
จริงๆกรณีที่มีเศษอะไรไปทิ่มตัวแบตเตอรี่ มันพร้อมที่จะระเบิดได้นะครับถ้าเกิดมีเศษของแหลมของอะไรอย่างเงี้ยครับไปทิ่มตรงแบตเตอรี่มันก็เกิดประกายไฟได้ครับ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดแบตเตอรี่ระเบิดเนี่ยผมสันนิษฐานว่าอาจจะมีเศษอะไรเข้าไปปักแบตเตอรี่มากกว่าซึ่งถ้าเกิดแบตเตอรี่มันไม่ดีคือเครื่องไม่น่าจะเปิดใช้งานได้ครับ หนึ่งแล้วขอแนะนำว่าให้ใช้ ที่ชาร์จที่มีมาตรฐานมีมอก.นะครับ สองเวลาเรานำซ่อมหรือ มีเครื่องเสียแนะนำว่าให้ไปซ่อมที่ช่างที่มีประสบการณ์มากกว่านะครับ
จำเป็นต้องช่างมีประสบการณ์เมื่อกี้ที่เขาเอาอุปกรณ์แหย่แบตถ้าแบตเนี่ยมันเกิดโดนของแข็งใช่ไหม
ค่ะ อ่า
ทิ่มแล้วเกิดรอยรั่วมันจะเกิดเหตุการณ์ระเบิดได้นะครับอ้าวเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่เตือนภัย
ค่ะ แบบนี้ได้